เรามาฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ และใช้ได้เลยกันต่อ EP นี้เราจะมาตอบคำถามที่ว่า ประโยคเรียงคำยังไง เรียงจากหน้าไปหลังจริงๆได้ไหม ซึ่งเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจหลายๆคนที่ทำให้ไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ คำตอบของเรื่องนี้ก็คือว่า ภาษาอังกฤษนั้น เรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนภาษาไทย ข้อยกเว้นมีแค่เพียงเรื่องของการขยายคำนาม และการวางคำถามไว้ที่หน้าคำพูดทันที เมื่อเรานำเอากริยามาใช้ เราสามารถใช้ได้เลย แต่หากคำนั้นๆไม่ใช่กริยา เราจำเป็นที่จะต้องมี verb to be มานำหน้าก่อน เรื่องนี้ครูอยากที่จะอธิบายโดย 3 ตัวอย่างนี้ เมื่อเราอยากพูดเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟัง อย่างเช่นประโยคที่ว่า เราทานมื้อเช้าที่บ้านนะ แล้วเราก็ทำอาหารเองด้วย และเมื่อทานเสร็จหรือหลังจากนั้น เราก็ไปส่งลูกๆของเราที่โรงเรียน เราจะสามารถสร้างประโยคภาษาอังกฤษจากการเอาคำศัพท์ที่เป็นคำแปลของภาษาไทย พวกนี้แปลงเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆแบบนี้ครับ ประโยคแรก We have breakfast at home. We have breakfast at home. เห็นไหมครับ ถ้าเราดูคำต่อคำเลย เรามีมื้อเช้าที่บ้าน ตรงกันเป๊ะเลย ประโยคที่สอง We cook by ourselves. We cook by ourselves. เราทำอาหารด้วยตัวของเราเองเห็นไหมครับ ตรงกัน After that, we send the kids to school. After that, we send the kids to school. ดูนะครับ หลังจากนะครับ after that หลังจากนั้นตรงๆเลย เราส่งเด็กๆไปที่โรงเรียน หลังจากนั้นเราส่งเด็กๆไปที่โรงเรียน เรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนกัน เรียงคำจากหน้าไปหลังได้ เพราะฉะนั้นทุกคนพูดได้นะครับ คำศัพท์รู้เยอะแล้ว เอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันสร้างเป็นคำพูด มาฝึกพูดกันจากตัวอย่างง่ายๆ แล้วอย่าลืมหาคำศัพท์ที่เป็นบริบทของการสื่อสารของเราเอง มาฝึกใช้ด้วย ฝึกบ่อยๆ ยังไงก็เก่งแน่นอน มันธรรมดา It is common. มันธรรมดา คุณสามารถลองดูได้ It is common. You can try. มันบ่อยแล้ว It is often.
มันบ่อยแล้ว ลืมมันไปเถอะ It is often. Forget it. มันเป็นของคุณนะ It is yours. มันเป็นของคุณนะ คุณต้องรักษามันไว้ It is yours. You must keep it. มันเป็นของหล่อน It is hers. มันเป็นของหล่อน คุณต้องคืนให้หล่อน It is hers. You must return her. มันเป็นเรื่องปกติ It is normal. มันเป็นเรื่องปกติ คุณจำเป็นต้องยอมรับมัน It is normal. You need to accept it. มันแพง It is expensive. มันแพง อย่าซื้อมันนะ It is expensive. Don't buy it. มันพอเพียง It is sufficient. มันพอเพียง โปรดอนุมัติมันเถอะ It is sufficient. Please approve. มันแพงเกินไป Is it too expensive? มันแพงเกินไป เปลี่ยนสถานที่ดีกว่า Is it too expensive? Change a place better. มันมากเกินไป Is it too much? มันมากเกินไป ฉันไม่สามารถทานมันได้หมด Is it too much? I can't finish it. มันมีประโยชน์ Is it useful? มันมีประโยชน์สำหรับคุณ Is it useful for you? มันมีประสิทธิภาพ Is it efficient? มันมีประสิทธิภาพ เราต้องใช้มัน It is efficient. We must use it. มันไม่มีประโยชน์ It is useless. มันไม่มีประโยชน์ โปรดโยนมันทิ้ง It is useless. Please throw it away. มันเรียบร้อยแล้ว It is done.
มันเรียบร้อยแล้ว โปรดเข้ามาได้ It is done. Please come in. มันหวาน It is sweet. มันหวาน โปรดเพลิดเพลินไปกับมัน It is sweet. Please enjoy it. มันเหม็น It smells bad. มันเหม็น โปรดเอามันออกไป It smells bad. Please take it out. มันสามัญทั่วไป It is common. มันสามัญทั่วไป คุณก็รู้ It is common. You also know. มันไม่ปกติ It is unusual. มันไม่ปกติ ทุกคนสามารถรู้สึกได้ It is unusual. Everyone can feel. มันไม่เป็นไร It is fine. มันไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลหรอก It is fine. Don't worry. มันไร้สาระ It is ridiculous. มันไร้สาระ ฉันไม่แคร์ It is ridiculous. I don't care. มันเป็นเรื่องเล็กน้อย It is small. มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลหรอก It is small. Don't worry. มันเลิศมาก It is fabulous. มันเลิศมาก ฉันชอบมันมากๆเลย It is fabulous. I like it very much. มันเหมาะสมแล้ว It is proper. มันเหมาะสมแล้ว คุณสามารถไปได้ It is proper. You can go now. มันสายเกินไป Is it too late? มันสายเกินไป อย่าพยายามอีกเลย Is it too late? Don't try anymore. มันอยู่นอกการควบคุม It is out of control. มันอยู่นอกการควบคุม ฉันขอโทษด้วย It is out of control. I'm sorry.
มันอยู่ในการควบคุม It is within control. มันอยู่ภายในการควบคุม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ It is within control. Thank you so much. มันสำคัญ It is important. มันสำคัญ เราต้องเก็บมันเป็นความลับนะ It is important. We must keep it secret. มันจำเป็น It is necessary. มันจำเป็น รบกวนซื้อให้ฉันด้วย It is necessary. Please buy for me. มันสะดวก It is comfortable. มันสะดวก พวกเราควรพักที่นี่ It is comfortable. We should stay here. จบแล้วครับ อย่ากลัวที่จะพูด เพราะทุกคนจริงๆแล้วพูดภาษาอังกฤษได้และได้ไวด้วย มั่นใจกับตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วพวกเราก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกัน เรียนด้วยตนเอง พูดได้เหมือนกัน See you guys.